ดีค่ะ นี่ก็คือมาถึง Kiama ละ อันนี้เป็น ธนาคาร แล้วก็ร้านค้า นี่ค่ะ โอเคเนาะ อันนี้เป็นตึก ไปเดินค่ะ เห็นทะเลแล้ว เห็นทะเลแล้ว เดี๋ยวพาไปเที่ยวblowhole เดินไปเรื่อยๆก่อนนะคะ สถานที่ท่องเที่ยว อันดับหนึ่งเลยแหละค่ะแถวนี้ เขานั่งได้ด้วย เขานั่งกินกาแฟได้ด้วย เดี๋ยวมานั่ง เพราะว่าแถวนี้มัน ไม่น่าจะ มี นี่ค่ะ ฝั่งนี้เขานั่งกินกาแฟได้ค่ะ ไม่น่าจะล็อกดาวน์แถวนี้ แถวในเมืองล็อกดาวน์ อันนี้มันห่าง เมืองไป200ไป2เกือบ3 ชั่วโมง โพสต์ค่ะ ทางนี้ดีกว่า อากาศเย็นมากเลยค่ะ <coughs> ก็แบงก์ Commonwealth Bank จะเป็นโรงแรม Blowhole อยู่โน่น ไป Blowhole ก่อนเนาะ พอไป Blowhole แล้วค่อยจะ ไป Blowhole ฝั่งนี้ หลังจากไป Blowhole เดี๋ยวจะพาไปเดินตรงโน้นค่ะ นะ เพราะว่า Blowhole มันไม่น่าจะใช้เวลานาน โอเคนะคะ เดี๋ยวพาไปดู Blowhole เป็น โรงแรมบ้านพัก
No, that confesses every single day.
อันนี้บอกได้เลยว่าบรรยากาศ สุดยอด แต่เขาก็ไม่หนาวกันนะคะ ดูสิ เรานี่หนาวลงมามือแข็งแล้ว แต่อากาศก็ดี คลิป ตัดคลิปทำคลิปไว้สัก8 นาทีเนาะ เผื่อ อีกอนาคตจะได้ ลงเป็น โฆษณาได้ เพราะว่าวิวมันสวยมากนะคะ อันนี้เดินไปตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็จะเป็น ท่าเรืออีกแล้วของคนรวยนี่แหละค่ะ จอดเรือจอส ค่ะ 6ละอีก2 นาทีค่ะ อันนี้ถือแล้วเดินนะคะ มันก็จะสั่นหน่อย ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามัน ทำไมมัน stop ไม่ได้ก็ไม่รู้เครื่องนี้นะ นะ นี่ค่ะ มันหนาว ปิดจมูกไว้ ที่จริงเขาไม่ให้ปิดก็ได้ แต่ว่ามันหนาว ปิดจมูกดีกว่า สวยไหมคะ โอเคค่ะ กลับกล้อง เรือเล็กๆ เรือเหมือนเรือตกปลา เรือหาปลา หรือเรืออะไรก็ไม่รู้ เรือเที่ยว นี่แหละ ลองดูไป หนาจมูก ควันออกเลยนะคะ ขนาดมีแดดยังควันออก แถวนี้ถ้าหน้าหนาวจริงๆ อีกประมาณเดือนหนึ่ง Kiama เลยไปอีกประมาณ ไม่ไกลค่ะ มันก็จะมีที่เล่นสกี หิมะเต็ม หนาวจมูกมาก 8 นาทีแล้ว